สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับมาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่โคตรน่าสนใจเลยนะฮะเรียกได้ว่าช็อกวงการมวย ONE Championship เป็นอย่างมากนะฮะนั่นก็คือเคียมรัน versus กับเฟอร์รารี่ครับที่ตรวจพบสารกระตุ้นแล้ว ONE ลงดาบสั่งแบนทั้งคู่ในทันทีครับโอ้โห เรื่องนี้จะเป็นยังไงแล้วจบยังไงนะฮะวันนี้ไปคุย detail เชิงลึกแล้วก็เชิงมุมมองทัศนคติของทุกคนกันรวมถึงมุมมองของผมด้วยแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็อาจจะใส่มุมมองใส่ความคิดของผมเนี่ยตามเข้าไปด้วยตามแนวทางของช่องนะฮะก็ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องOHMALONEด้วยนะครับก็ปีนี้ผมจะ road to หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวขอพูดข้อมูลที่อ้างอิงจากทาง ONE Championship มาโดยตรงก่อนนะครับก็คือเคียมรันกับเฟอร์รารี่เนี่ยเขาถูกพบสารกระตุ้นนะฮะแล้วก็ ONE เนี่ยลงดาบสั่งแบนในทันทีนะครับก็คือแบนปุ๊บเนี่ยรายการ ONE เขาแจ้งไว้ตามนี้ฮะข้อมูลนี่คือลอกมาจาก ONE เนี่ยผมสรุปให้แบบคร่าวๆนะซึ่งจริงๆแล้วมันยาวมากนะก็คือ ONE เนี่ยในศึก one lumpinee เก้าสิบห้าครับถ้าวันนั้นทุกคนจำได้เคียมรันกับเฟอร์รารี่ต่อยเป็นคู่เอก อ่านำรายการทางฝั่งภาคอินเตอร์นะครับแล้วก็เคียมรันเนี่ยต่อยเฟอร์รารี่ตูมเดียวน็อกเลยนะครับก็คือแค่แป๊บเดียวเท่านั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะฮะก็คือสามสิบเอ็ดมกราที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจำวันที่สามสิบเอ็ดดีๆนะแล้วเจ้าหน้าที่นะครับองค์กรตรวจสารกระตุ้นระหว่างประเทศหรือชื่อภาษาอังกฤษครับ International Doping Test and Management แน่เป็นไงสำเนียงผมใช้ได้ไหม <laughs> ตัวย่อคือ ไอ ดี ที เอ็ม นะฮะอ่ะเขาเก็บตัวอย่างของทั้งคู่ไปในวันที่แข่งขันซึ่งไอ้วันที่แข่งขันก็คือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนั่นแหละฮะทุกท่านแล้วเขาก็ไปเทสไปตรวจสอบนู่นนั่นนี่นี่ฮะตรวจเอาจนพบนั่นแหละก็คือพบสารต้องห้ามเป็นบวกนะฮะทุกคนก็คือเป็นบวกนะเคียมรันพบไปสามชนิดด้วยกันนะครับทุกคนฟังดีๆนะเคียมรันสามชนิดนะส่วนเฟอร์รารี่พบสองชนิดนะฮะเรียกได้ว่าพบกันทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่าฮะมันแตกต่างกันตรงนี้ครับเคียมรันถูกสั่งแบนหนึ่งปีทุกคนหนึ่งปีนะ เฟอร์รารี่สามเดือน งงไหม งงไหมทุกคนทุกคนงงไหมมาถึงจุดนี้ทุกคนงงกับผมไหมอ่ะเก็บเก็บไว้ก่อนนะเก็บความงงไว้ก่อนนะแต่ผมยังไม่บอกนะว่างงอะไร ผลการตัดสินจึงกลายเป็นไม่มีการแข่งขันนะครับก็คือเหมือนแบบไฟท์นั่นน่ะไม่เคยเกิดขึ้นประมาณนั้นก็คือแม้ว่าภาพที่ทุกคนเห็นเคียมรันจะล่อเฟอร์รารี่ร่วงแค่แป๊บเดียวแต่นั่นก็คือเป็นเพียงแค่ภาพความทรงจำที่เราเคยดูกันมาแล้วมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าให้นับตามสถิติของนักกีฬาผลลัพธ์ของการแข่งขันก็ไม่เกิดขึ้นนะฮะเคียมรันที่เคยชนะเฟอร์รารี่ไปหนึ่งแต้มใช่ไหมก็หายกลายเป็นศูนย์เฟอร์รารี่ที่เคยแพ้เคียมรันไปหนึ่งครั้งใช่ไหมก็จะหดหายกลายเป็นศูนย์ประมาณนั้นนะฮะคล้ายๆกับตัวของไรอันกาเซียที่ต่อยกับตัวของดาวินฮานี่ที่ทำน้ำหนักไม่ผ่านแล้วก็ตรวจพบสารกระตุ้นทำให้ไฟนั้นเป็นโมฆะไปแต่วันที่ดาวินฮานี่โดนไรอันต่อยร่วงลงไปนับกับพื้นเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยมันยังเป็นภาพจำในหัว เอฟ ซี แฟนๆทุกคนทั่วโลกที่เอ้ยดาวินฮานี่มึงร่วงโดนนับดาวนี่หว่า แบบนั้นเป๊ะครับผมก็นั่นแหละครับเรื่องราว อันนี้ก็เป๊ะซึ่งไลอันก็โดนไปประมาณปีหนึ่งนะฮะโดนแบนก็เนี่ยกลับมาต่อยแล้วนะครับที่จะมีไฟต์ต่อยกับ ไอ้ไอ้เจ้าตัว สายฮานะฮะโรนัลโดโรมิโออะไรเนี่ยอ่ะนั่นแหละครับก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะแต่มันแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งไลอันกับเคียมรันเนี่ยโดนเท่ากันหนึ่งปีนะครับโดนติดโทษแบนก็คือแบบห้ามต่อยมวยห้ามเข้าในสนามหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะมาดูมวยได้ไหมก็อันนี้ผมไม่ทราบนะครับแล้วก็ซ้อมอะไรเงี้ยก็ก็ยังซ้อมได้อยู่แต่ว่าจะไม่มีไฟต่อยหนึ่งปีนะฮะแต่ที่งงกันก็คือเฮ้ย ทำไมเฟอร์รารี่โดนสามเดือนแล้วทำไมเคียมรันล่อไปหนึ่งปีทุกคนนะครับผมมีเหตุผลมาสนับสนุนอยู่ประมาณสองเหตุผลหลักๆด้วยกัน นะครับเหตุผลแรกเลยนั่นก็คือ ตัวของเฟอร์รารี่เนี่ยอาจจะไม่เคยโดนเลยก็ได้ตลอดระยะเวลาที่เป็นนักมวยมานะครับซึ่งผมไม่ทราบนะข้อเท็จจริงตรงนี้นะใครรู้ก็บอกผมด้วยว่าเฟอร์รารี่ก่อนหน้านี้เคยโดนตรวจพบสารกระตุ้นสารโดปไหมนะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะไม่เคยโดนนะอาจเป็นครั้งแรกของเขาก็เลยอ่ะ ติดโทษสถานเบาไปชิวๆสามเดือนนะฮะไตรมาสหนึ่งก็นักมวยก็ไฟท์หนึ่งมีต่อยทีก็สามเดือนนะคะก็ประมาณนั้นสองเดือนสามเดือนได้ต่อยทีหนึ่งก็เหมือนกับว่าเฟอร์เฟอร์รี่ก็เหมือนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ซ้อมทำร่างกายต่อแล้วก็มีไฟต์ต่อยต่อทันทีเรียกได้ว่าโดนโทษแบนเหมือนไม่โดนโทษแบนประมาณนั้นนะฮะแต่เคียมรันเนี่ยโอเคผมเคยจำได้ว่าวันนั้นน่ะวันที่เคียมรันต่อยสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยมีเพจเพจหนึ่งครับเพจ ยู เอฟ ซี Talk ไทยแลนด์อะไรสักอย่างเลยผมจำชื่อเพจเขาไม่ได้นะซึ่งเป็นเพจที่ทำเกี่ยวกับมวยนะครับไม่ได้ทำเพียงแค่ ยู เอฟ ซี อย่างเดียวนะเขาทำทางฝั่ง ONE Championship ด้วยมวยสากลเขาก็เอามาเล่าสู่กันฟังบ้างในระดับหนึ่งซึ่งเป็นเพจที่ว่าเรียกได้ว่าไฮบริดอ่ะมีครบทุกอย่างแล้วกันนะครับแต่อาจจะเน้นหนักไปทาง ยู เอฟ ซี แหละซึ่งเขาก็เคยโพสต์ไว้ตอนนั้นว่าเฮ้ยในอดีตเนี่ยเคียมรันเคยติดโทษแบนตรวจพบสารกระตุ้นนะแล้วก็เคยโดนไปประมาณหกปีเต็มๆเลยนะครับซึ่งเพจนี้แหละเป็นเพจเดียวที่เขาเคยเอามาโพสต์นะตอนนั้นอมก็อ่านอยู่นะผมก็อ่านอ่านโอเคแต่ผมอาจจะไม่ได้แชร์อะไรเพราะว่าเป็นคิดว่าอ่ะมันเป็นข้อมูลเก่าของนักมวยแล้วเดี๋ยวแชร์ไปเดี๋ยวอาจเป็นผลกระทบต่อนักมวยอีกเราก็เป็นห่วงนักมวยไว้ก่อนแล้วกันก็เลยไม่ได้แชร์แต่อ่านเป็นความรู้ติดไว้ในหัวแล้วว่าอ่ะรับรู้แล้วว่าเคียมรันเนี่ยเคยติดโทษแบนมาก่อน นะฮะซึ่งรายการวันเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเคยเคยแบบเหมือนเคยทำผิดมาแล้วครั้งนึงอ่ะ แต่อย่าให้มีครั้งที่สองนะเคียมรันนะแต่คุณก็มีครั้งที่สองออกมาไงเอามีครั้งที่สองมาคุณโดนเลยหนึ่งปีเอาไปเลยช่ำๆปีหนึ่งเนี่ยฮะเคียมรันก็คงโอ้โอเค ปีหนึ่งก็ปีหนึ่งครับโอเคครับแต่พี่วันครับแต่แต่ทำไมอย่างเฟอร์รารี่เขาโดนแค่สามเดือนเองเหรอครับ <laughs> นะครับมันก็อาจจะให้เหตุผลว่าอ้าวก็คุณเคยมี คุณเคยมีประสบการณ์โดนมาแล้วคุณก็ไม่น่าจะผิดซ้ำสองอีกนะก็อย่าให้มีครั้งที่สองนะเคียมรันนะแต่มีไปแล้วไงก็เอาไปเลยช่ำๆปีหนึ่งแต่อย่าให้มีครั้งที่สามนะเคียมรันถ้าครั้งที่สามนะคุณโดนแน่นะ <laughs> อย่าให้มีครั้งที่สี่นะครั้งที่สี่นี่คุณอาจจะได้ออกจากวันไปเลยอันนี้ผมพูดติดตลกนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ตลกด้วยหรอกนะครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งนักมวยก็ต้องน้อมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นตามไปแน่นอนนะครับว่าผมไม่มั่นใจว่ารายการ ONE Championship เนี่ยเขาส่งตรวจสารกระตุ้นทุกคนทุกไฟหรือเปล่าหรือว่าเขาเช็คมาตั้งแต่ฉี่ที่ได้มาแล้วในวันที่ตรวจค่าน้ำซึ่งผมก็ตอบไม่ได้ว่าเขามาเช็คอีกรอบนึงในวันที่โดบคือวันก่อนต่อยหรือเปล่าก็คือแบบเอาขอเก็บตัวอย่างฉี่ ในกับนักกีฬาแล้วก็สุ่มเป็นคนเป็นคนไปหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางการสุ่มมากกว่าเพราะว่าถ้าตรวจทุกคนทุกไฟ มันก็น่าจะยุ่งยากและวุ่นวายแต่หวยมันดันไปออกที่เคียมรันก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยมีประวัติมาก่อนนั่นแหละอะคุณเคยเกเรในเรื่องนี้มาก่อนนั่นแหละอ่าไหนไหนก็ไหนๆแล้วขึ้นมาต่อยแล้วเอาสักหน่อยสินะครับนั่นแหละก็กลายเป็นว่าอาจจะตรวจพบเจอในรูปแบบนี้จริงๆก็ได้นะครับแต่ถ้าให้มองอีกมุมนึงเฮ้ย เคียมรันนะครับอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะเคียมรันโดนไปสามเฟอร์รารี่โดนไปสองเฟอร์รารี่ได้ไปสามเดือนเคียมรันล่อไปสิบสองเดือนทุกคนมันห่างกันถึงเก้าเดือนด้วยกันมันนานมากนะครับเพียงแค่พบแค่แค่สามอย่างอะเฟอร์รารี่สองอย่างมันห่างกันแค่อย่างเดียวเองอะซึ่งจริงๆแล้วถ้าเฟอร์รารี่โดนสามเดือนถ้าให้ยุติธรรมกับเคียมรันหน่อยมันก็ควรจะเป็นหกเดือนไหมทุกคน เข้าเข้าใจตามผมไหมแบบว่าอ่ะเฟอร์รารี่สามอ่ะเคียมรันคูณไปอีกเท่าหนึ่งก็หกเดือนละกันซึ่งมันก็ไม่ได้แย่อะไรไหมแต่ว่าอ่ะเฟอร์รารี่สามเคียมรันสักห้าไหมหรือว่าเคียมรันสักสี่เดือนไหมก็อ่ะลดหลั่นกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังพอเห็นภาพได้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ควรที่จะเป็นสามเดือนกับสิบสองเดือนอ่ะมันห่างกันเกินไปทุกคนห่างกันตั้งเก้าเดือนเนี่ยผมมองว่ามันก็เยอะไปนะหรือว่าอาจจะเกี่ยวไหมเคียมรันค่ายคุณ อ่ะไม่ค่อย big name เท่าไหร่โดนไปเยอะหน่อย เฟอร์รารี่อ่ะค่ายคุณ big name มาโดนไปน้อยหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมเพียงแค่พูดออกไปนะซึ่งจริงเท็จอย่างไรผมไม่ทราบได้ในความเป็นจริงนะแต่ผมเพียงแค่อยากจะมองว่ามันก็ไม่ค่อยยุติธรรมกับเคียมรันเท่าไหร่อ่ะในเมื่อเฟอร์รารี่ก็ผิดเหมือนกันอ่ะอย่างน้อยๆมันก็จะควรที่จะไล่เลี่ยกันปะถ้าเฟอร์รารี่สามเคียมรันก็ควรจะประมาณหกหรือห้าเดือนอ่ะมันก็จะดูยุติธรรมกับตัวเคียมรันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันโดนกันแพ็คคู่ไงทุกคนเคียมรันไม่ได้โดนคนเดียวแต่ถ้าพูดถึงในกรณีแรกว่าอ้าวคุณเคยมีประวัติก็ต้องโดนลงดาบเยอะหน่อยก็พอเข้าใจได้นะครับอาถ้าตามนั้นนะแต่ถ้ามองอีกมุมนึงในอดีตคนที่เคยโดนเออเรื่องนี้น่าสนใจไหมพี่เพชรธนงโดนไปหนึ่งปีนะครับเอออันเนี้ยโดนไปหนึ่งปีซึ่งถูกลิฟแชมป์คืนด้วยแล้วก็ตอนนั้นเขาก็เป็นแชมป์อยู่ก็น่าเห็นใจเหมือนกันโดนไปนานมากโดนปีนึงอะนะครับแล้วก็อย่างทางฝั่งของของใครนะ คนที่ต่อยอะน็อกทองพูนอะเอลลิสบาโบซ่าอะเอลลิสบาโบซ่านี่ก็เคยโดนนะแต่โดนไปหกเดือนแน่ทุกคนเห็นไหมว่า หรือว่ามันเกี่ยวไหมว่าที่เพราะว่าโดนเนี่ยมาจากตัวค่ายใหญ่ตัวค่าย big name ก็เลยอาจจะโดนเบาหน่อยหรือว่าไม่รู้ว่า detail ลึกตื้นหนาบางเป็นยังไงนะฮะตัวเอลิสอาจจะโดนตรวจพบสารกระตุ้นน้อยก็ได้หรือว่าพี่เพชรเขาอาจจะโดนเยอะก็ได้ผมก็ไม่มั่นใจไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็เป็นกำลังใจให้กับเคียมรันแล้วก็ตัวเฟอร์รารี่ด้วยนะครับผมก็ทำคลิปนะวันนี้ผมจะไม่เอารูปของทุกคนขึ้นเลยเพราะว่าถือว่าให้เกียรตินักมวยแล้วกันแล้วก็ขอขออนุญาตทางรายการวันนิดนึงนะครับผมก็ ขอวิเคราะห์ไปตามหน้าเสือไปตามสิ่งที่ผมเห็นนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วอาจจะเป็นกรณีที่หนึ่งก็ได้ก็คือเคียมรันเขาเคยมีประวัติโทษโดนแบนมาก่อนแล้วนะครับก็อาจจะตามนั้นอาจจะเลยโดนเยอะหน่อยนิดนึงแต่ผมแค่ติดใจนิดนึงว่าเฮ้ย โดนสามตัวกับสองตัวเนี่ยมันแตกต่างกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วทีนี้เราจะมาพูดขยายความกันในส่วนของยากระตุ้นกันครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ค่อยมีความรู้หรอกแต่ผมก็มีความรู้นิดนึงอ่ะคือจริงๆแล้วมันก็มีเป็นพวกแบบเพิ่มฮอร์โมนใช่ไหมฉีดฉีด test เข้าไปฉีด growth เข้าไปอ่ะนะครับอันนี้คือโดยตรงเลยซึ่ง test เนี่ยมันก็จะเป็นฮอร์โมนเพศชายใช่ไหมเป็นเทสโทสเตอโรนเนี่ยคุณปักเข้าไปปุ๊บเนี่ยพลังคุณเยอะขึ้นแรงคุณเยอะขึ้นคุณคึกขึ้นคุณฮึดขึ้นนะฮะกล้ามเนื้อคุณอย่าทำงานดีขึ้นกล้ามเนื้อคุณเติบโตเร็วขึ้นร่างกาย body คุณมันจะแบบ boost ฮอร์โมนคุณขึ้นมาประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าฉีด growth ไปเนี่ยแน่นอนว่าโอ้โหกล้ามเนื้อ muscle ผิวพรรณคุณทุกอย่างมันจะดีตามขึ้นไปหมดนะฮะมันใหญ่โตแบบรวดเร็วผมก็ไม่รู้ว่าเขาปักอะไรลงไปบ้างนะฮะในสารกระตุ้นที่เขาตรวจพบสามอย่างสองอย่างเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้บอกนะฮะแล้วก็มันจะมีทางฝั่งของสารที่แบบอ่ะทำในการแบบเร่งกระบวนการเผาผลาญร่างกายทำน้ำหนักให้ได้ให้อยู่ในเกณฑ์แล้วก็เป็นสารเกี่ยวกับแบบการ boost กล้ามเนื้อหรือเปล่าทำให้กล้ามเนื้อคุณ lean ชัด body ชัดเจนแล้วก็แบบดึงไขมันออกจากร่างกายได้เร็วช่วยในกระบวนการเผาผลาญไหมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาปักตัวไหนไปบ้างนะครับแต่ที่แน่คือมันโดนตรวจพบนั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วนักมวยคนอื่นๆหลายๆคนเขาก็อาจจะปักเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไม่ถูกแบบหวยออกที่เขาอ่ะก็คือไม่ได้สุ่มตรวจเจอเขานั่นแหละผมมั่นใจว่าถ้าตรวจแม่งทุกคนเลยอ่ะทุกคนในรายการอ่ะก็น่าจะมีมากกว่าสองคนนี้แน่นอนนะครับนี่คือผมมั่นใจเลยว่าก็ต้องปักกันบ้างแหละอ่ะแต่จะมากจะน้อยยังไงแล้วมันก็อาจจะอยู่ที่ว่าบางคนเขาอาจจะฉลาดครับอ่ะเขาอาจจะรู้ว่ากฎของสมาคมไอองค์กรตรวจสอบสารกระตุ้นระหว่างประเทศเนี่ยอาจจะระบุไว้นะครับว่าสารตัวนี้ห้ามเกินเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้เอาไปยื่นให้กับตัวแพทย์นะครับให้แบบแบบจัดเซตตารางยาให้นะครับปักยังไงไม่ให้เกินปักยังไงไม่ให้โดสโหดเกินไม่ให้ผลเป็นบวกปักให้มันอยู่ในระดับอันเนี้ยก็คืออยู่ในกติกานะถามว่าทำได้ไหมทำได้นะถูกต้องด้วยไม่ผิดนะครับคืออาจจะมองว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้มันก็ได้แต่มองอีกมุมนึงคือก็คุณทำการบ้านมาก่อนเนี่ยคุณคุณหาวิธีหลบหลีกเพื่อให้ตัวคุณผ่านรูปแบบการใช้สารกระตุ้นโดยที่แบบว่าเกณฑ์นั้นน่ะคุณยังอยู่ในเกณฑ์น่ะสมมติเขาตั้งให้สิบคุณอยู่ที่แปดอ่ะยังไงยังไงคุณก็ยังผ่านอยู่ดีใช่ไหมถ้าถ้าเกณฑ์วัดกันที่สิบ สิบ สิบอย่างเงี้ยคุณเล่นแปด หก เจ็ด ห้าแต่คนที่ไม่ได้ปักอาจจะอยู่สอง สาม หนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งคุณก็ได้เปรียบทางด้านกายภาพคุณได้เปรียบทางด้านความเฟรชพลังฮอร์โมนเพศของคุณอ่ะมันคือข้อได้เปรียบอะครับที่ นักกีฬาเขาก็ใช้กันหมดผมมั่นใจว่าทุกทุกสมาพันธ์ทุกสมาคมของมวยเนี่ยแม่งมีหมดนะครับสารกระตุ้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นไม่ไม่มีเพียงแค่กีฬามวยต่อสู้หรอกกีฬาวิ่งว่ายน้ำอะไรผมมั่นใจว่ามีหมดแหละมันก็ต้องไม่มากก็น้อยแหละกับการใช้สารกระตุ้นเพื่อใช้เป็นเทคนิคเอาเปรียบคู่ต่อสู้ในการต่อสู้เพราะว่ายังไงก็ตามขึ้นไปต่อสู้อ่ะคุณก็ต้องการชัยชนะนะฮะเพราะแล้วมันส่งผลกับชัยชนะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้คุณมีชัยชนะได้มากขึ้นอ่ะคุณก็ต้องทำเหมือนคล้ายๆคุณเล่นเกมอ่ะแต่คุณเติมเงินเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณจะได้ item ที่โหดนะคุณจะได้ item ที่ตีแรงขึ้นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา นั่นแหละครับมันก็คือข้อได้เปรียบก็คล้ายๆกันกับสารกระตุ้นเนี่ยแหละที่นักกีฬาเขาใช้กันแต่อยู่ที่ว่าใครจะชันฉลาดในการใช้แบบว่าให้มันตรวจไม่เจอตรวจแล้วไม่เป็นบวกอ่ะก็แค่นั้นเองแหละครับก็อยู่ที่ว่าคุณวางแผนหลังบ้านมาดีที่ไหนซึ่งมันก็มีช่วง on แล้วก็ช่วงแบบมาไม่ไม่ on ยาอะไรมันก็เยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งจริงๆแล้วหาข้อมูลในเน็ตนะมันก็มีนะครับผมก็เลยมองว่าอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ หวยมันอันไปลงที่เคียมรันกับเฟอร์รารี่แค่นั้นแหละซึ่งจริงๆนักมวยคนอื่นเขาก็อาจจะใช้กันด้วยนะครับแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่โดนตรวจโดปก็แค่นั้นเองครับทุกคนนี่คือในมุมมองของโอมมากกว่านะครับแต่จริงเท็จแต่ประการใดทุกคนก็ฟังหูไว้หูแล้วกันแต่ที่แน่ๆคือข้อเท็จจริงคือเคียมรันโดนแบนหนึ่งปีเฟอร์รารี่โดนแบนสามเดือนนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่าเคียมรันเนี่ยถ้าตามข้อเท็จจริงเขาเคยมีประวัติมาแล้วในอดีตนะครับตรงนี้อาจจะส่งผลให้ทำให้เขาโดนแบนหนึ่งปีนะก็สรุปให้ทุกคนได้ฟังกันแบบเข้าใจกันละกันนะครับคลิปนี้ก็มีความคิดเห็นของผมปนเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ผมก็แสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมานะซึ่งจริงๆแล้วผมก็เพียงแค่เป็นคนที่ชอบดูมวยแค่นั้นนะครับก็มาสื่อสารให้ทุกคนได้ฟังและเข้าใจกันละกันคลิปนี้ไม่มีรูปภาพไม่มีอะไรเลยนะครับขออนุญาตให้เกียรตินักมวยนะฮะก็ไม่ไม่แปะให้ละกันนะครับก็ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงฮะแสดงความคิดเห็นกันได้เลยแล้วก็มองเรื่องนี้คิดเหมือนผมไหมหรือมองแตกต่างหรือทุกคนมีข้อมูลอย่างอื่น ที่มากกว่านี้เอามา discuss กันเอามาคุยกันเอามาเสริมผมได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าบางคนเนี่ยมีข้อมูลหลังบ้านแน่นกว่าผมนะฮะเอามาพูดคุยกันได้ครับก็นั่นแหละครับผมยินดีแลกเปลี่ยนกับทุกคนเต็มที่ครับก็คลิปนี้พูดผิดไปแต่ประการใดหรือให้ข้อมูลทางด้านใดผิดไปนะผมขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ